นี่เป็นงานปาร์ตี้โรงเรียนครั้งแรกของฉันเลย
หรอ เธอต้องชอบแน่ๆมิน ขอบอกว่างานเนี้ยเต้นกันมันระเบิดไปเลย
ใช่โดยเฉพาะท่าเต้นลอดไม้เต้นโชว์เลย
อึ๊บ
ไอ้
แล้วเธอมีคู่เต้นหรือยังละเมง
ยังไม่มีหรอฮอแมง
ส่วนฉันนะจะไปกับนางฟ้าเฮอร์ลี่
ก็ดีนะฮอแมง
เขาบอกว่าจะไปกับเธอเหรอ
ยังหรอกแต่ถ้าฉันชวนเธอก็คงจะไปกับฉันแน่ ฉันตื่นเต้นจังเลย
นี่พวกเธอจะไปงานปาร์ตี้กันหรือเปล่า
ไปชัวร์สิ
ฉันก็ไปแต่ยังไม่มีหนุ่มหล่อคนไหนมาชวนฉันเลยอ่ะ อ๋อเธอเป็นอะไรน่ะ
เอาเลยสิเฮอร์แมนชวนเธอสิ
เธอเป็นอะไรของเธอจะพูดอะไรเนี่ย
เธออยากจะ ไป เสียงสัญญาณเตือนภัยอ่ะเฮ้ยว่าไม่นะ UFO มาแล้ว กับเฮอร์แมนนักล่ามนุษย์ต่างดาวอยู่ตรงนี้แล้ว จับได้แล้วจับได้แล้วเดี๋ยวกันมนุษย์ต่างดาวมันร้ายกาจมากแต่ต้องระวังให้ดี
เงื้อสุยดิ
คุณครูอิงกี้ ผมได้ยินสัญญาณเตือนภัยครับ
ไม่ใช่แค่ทดสอบเสียงระฆังเองนะ
ฮอร์แมนนักล่ามนุษย์ต่างดาวอ่ะเฮ้ยช่วยเราด้วยฮอร์แมน นายเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ จริง
นั่นแหละ ทำไงดีอะเฮอร์รี่ต้องคิดว่าฉันเป็นปูเสฉวนติงตองแน่ๆเลย
อย่าว่าตัวเองอย่างนั้นสิเฮอร์แมน
ใช่เฮอร์รี่อาจชอบปูเสฉวนที่ตลกก็ได้อะ
ใช่สิอีในปูท่าทางตลกตัวนั้นน่ะเหรอโอ้ ฉันจะทำยังไงดีเธอต้องไม่อยากไปงานปาร์ตี้กับฉันแน่
แล้วเธอจะไปปาร์ตี้กับใครล่ะเฮอร์รี่
เขายังไม่มาชวนฉันหรอกแต่เดี๋ยวก็มาแล้วล่ะ
ใครเหรอ
สหปรไง
ได้ยินหรือเปล่าเธออยากไปกับสหปรแล้วสหปรคืออะไรอะ
สุดยอดหอยประจำโรงเรียนหมายถึงหอยที่ดูดีที่สุดในโรงเรียน
ฉันบอกแล้วไงเธอไม่ไปกับฉันหรอกฉันไม่เท่หน้าตาก็ไม่ดีจริงๆฉันไม่ใช่หอยด้วยซ้ำ
แต่นายอาจจะเป็นสุดยอดปูเสฉวนประจำโรงเรียนก็ได้นะ
แล้วก็อาจจะเป็นสุดห่วยประจำโรงเรียนก็ได้แล้วอย่างนี้ใครจะมาชอบปูห่วยๆอย่างฉันนะ
อ๋อไม่หรอกนะเฮอร์แมงเธอไม่ต้องทำตัวเท่ให้ใครมาชอบหรอกฉันชอบเธอในแบบที่เธอเป็นนี่แหละ
แบบที่ฉันเป็นเหรอ
อืม
ต่อไปเป็นข่าวท้องถิ่นครับคืนพรุ่งนี้จะมีการจัดปาร์ตี้แอ่งหินประจำปี โดยมีวงเบสโมเตลเป็นศิลปินรับเชิญ
เย้ฉันชอบเบสโมเทลสุดยอดวงร็อกเลย
ได้ยินไหมเฮอร์ลี่ชอบวงเบสโมเทลเพราะฉะนั้นเธอจะต้องไปงานปาร์ตี้กับฉันแน่ๆถ้าฉันเป็นศิลปินร็อกสุดยอดไอเดียมันเจ๋งมาก
เอาจริงเหรอ แล้วนายจะไปเป็นศิลปินร็อกยังไงอะฮะ
ผมยืมไอ้นี่นะครับแม่
ได้เลยจ้ะเฮอร์แมน
โอ้โห เท่แม่
อ๋อ
เอ้ย เอา เดี๋ยวมันจะพร่ำกว่านี้ขอซ่อมก่อนนะ
แต่นายเล่นกีตาร์ไม่เป็นนี่
ใช่แต่ฝึกวันเดียวก็เป็นละมั้ง
อืม ใช้ไอ้นี่ช่วยสิ เราเอาเครื่องเนี่ยติดที่กีตาร์แล้วก็ทำเป็นดีดเหมือนมืออาชีพ
โอ้ ฉลาดมากเธอช่วยฉันไว้แท้ๆขอบใจมาก โอ้รับรองว่าเฮอร์รี่จะต้องไปงานปาร์ตี้กับฉันแน่ๆเลยเย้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  แต่ฉันยังดูไม่เหมือนศิลปินร็อกเลยอ่ะ
เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะจ๊ะลูก
เสร็จหรือยังเหรอเฮอร์แมน
ซิปมันติดอ่ะ โอ้เอาละเรียบร้อย ทาดา <laughs> ตะลึงกันเลยละเซ่
ไม่รู้สิมันเหมือนขาดอะไรไปนะ
อ๋อถุงมือขาวเหรอ
หืม
รู้แล้วตามฉันมา
ฮะ
อ๋อ
กับ เอ้ยจะเสร็จหรือยังอ่ะอายเป็นเหมือนกันนะ
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ยทำไมมันร้อนจังเลยครับผมจะกลายเป็นปูนึ่งอยู่แล้วอ่ะ โอ้ เอาออกหน่อย
ไหนขอดูหน่อยนะโอ้โห รับไปเลย
ฮะ
อ่ะดูกระจกหน่อย
ว้าวสุดยอด โอ้โหฉันคือปูเสฉวนถึงฉันจะกวนๆหน้าตาก็ยียวนแต่ฉันก็ไม่อ้วนมีแต่ความเท่ล้วนๆเป็นไงบ้างเพื่อนเพราะแม่
โอ้ยเสียงเหมือนปลาดุกกัดกันเลยอะ
นี่อย่ายอมแพ้นะเฮอร์แมงเธอต้องแก้ที่เสียงของเธอ
ทำยังไงอะ
ฉันว่าบางทีด็อกเตอร์เชลอาจจะช่วยไล่
เส้นเสียงของเธอไม่มีอะไรผิดปกตินะเพียงแค่ว่ามันสั้นไปหน่อยซึ่งมันทำให้ระดับเสียงของเธอสูง
แล้วผมจะทำยังไงให้เสียงมันต่ำกว่านี้ล่ะครับ
ง่ายมากก็เปลี่ยนเส้นเสียงใหม่
ไม่ผ่าตัดนะครับไม่เอา
ใครบอกว่าจะผ่าตัดเล่า เจ้านี่ดรเชลนะมาหาฉันหน่อยสิ นี่เพื่อนของฉันเองชื่อโจเขาเป็นปลาปลากระเป้า
สวัสดีเด็กๆทุกคน
ว้าวเสียงนุ่มจังเลยอะ
คุณจะมาช่วยสอนเฮอร์แมนร้องเพลงเหรอคะ
เปล่าไม่ต้องร้องเพลงเลยแค่ออกเสียงเท่านั้นแหละเดี๋ยวโจจะจัดการให้เอง
ฮะแค่ออกเสียงเองเหรอครับ
ใช่ไหนเธอลองพูดสิว่า
ถึงจะไม่เท่ถึงจะไม่หล่อแต่ขอให้ได้ร้องเพลงให้เธอฟังก็พอ
ว้าวสุดยอดไปเลย
ว้าวนั่นสุดยอดไปเลยขอบใจมากนะมิงถ้าอย่างนี้เธอเรื่องไปงานปาร์ตี้กับฉันแน่ๆ
ฉันรู้ว่าเธอเพิ่งย้ายมาเลยยังไม่ค่อยมีเพื่อนแต่ว่าไม่เป็นไรนะมินในงานเธอมาอยู่เป็นเพื่อนฉันกับเชลดอนก็ได้นะ
ได้เลยจากของนี่ขอบใจนะ
เอาไว้ฉันมาพรุ่งนี้ดีกว่าเพื่อน
ไม่ทันแล้วเฮอร์แมนปาร์ตี้มีคืนนี้นะ
เออ จริงด้วย
ใจเย็นไว้แค่อ้าปากแล้วที่เหลือฉันก็จะจัดการให้เธอเอง
โอ้เฮอร์แมน มีอะไรเหรอฮะ
ฉันร้อง rock and roll มาเพื่อโชว์แต่วันนี้มาชวนเธอไปปาร์ตี้กับฉัน
ไม่เป็นไรนะเธอคงมีคนไปด้วยแล้วอะฉันกลับดีกว่า
ไปสิ
ไปเหรอหมายถึงให้ฉันกลับไปหรือเธอจะไปงานกับฉัน
ก็หมายถึงเธอพาฉันไปงานก็ได้นี่
ใช่ยอ สุดยอดนี่มันเจ๋งที่สุดในโลกเลยว้าว
สนุกไหมอ่ะคอนนี่
สนุกสิ แต่ว่าน่าสงสารมินจังน่าจะหาใครสักคนมาชวนเธอไปเต้นนะ
มาแดนกันสนุกนะ เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เธอมากับใครเหรอ ใช่นายคนนี้หรือเปล่า
ใช่จ้ะ
เธอเห็นคนอื่นมาด้วยหรือไงจ๊ะ เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะเป็นสุดยอดศิลปินร็อกประจำโรงเรียนเลยนะ
นี่นิ่งๆเข้าไว้เฮอร์แมนจะได้ดูเท่หน่อย
โอ้โหดูเท่เหรอนายไม่ต้องกลัวหรอกฉันน่ะมันเท่อยู่แล้ว กับ ฉันคือสุดยอดศิลปินร็อกประจำโรงเรียน โอ้ยฉันหัวเราะไปเลยฉันดังเมื่อไหร่อย่ามาขอลายเซ็นฉันกันแล้วกันนะ ขอผมนะครับ
ลุยเลยพวกลุยเลย
One two one two three
เมื่อเธอท้อแท้จะทำหน้าแก่ร้อง rock and roll ปลอบใจเอาไว้เฮอร์ลี่ยอดดวงใจของฉัน เมื่อเธอท้อแท้นึกถึงเฮอร์ลี่เอาไว้
โอ้โอ้ ไอ้ เมื่อเธอท้อแท้ อะไรซึ่งพลังโอ้